ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ตรงกับวันที่ 12 มกราคม 2534 เห็นจะหลายวันอยู่ ที่บันทึกไว้ข้างก่อน ตอนนี้เป็นเล่มที่ 19 ตอนที่ 3 อีกไม่กี่วันจากนี้ไปคือวันที่ 15 มกราคม 2534 ทางสหประชาชาติอนุญาตให้อเมริกาหรือสัมพันธมิตร ใช้กำลังกับอิรักได้ แต่ว่ากว่าเทปนี้จะออกบรรดาท่านพุทธบริษัท คงจะผ่านการไปนานแล้วเขาจะรบหรือไม่รบก็ไม่ทราบเหมือนกัน สำหรับตอนนี้ไปก็อย่าเว้นเรื่องธุดงค์ เพราะว่า คิดว่าถ้าพูดเรื่องธุดงค์กันมากๆเกรงว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทจะเบื่อว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทจะเบื่อ เพราะว่าเรื่องธุดงค์พูดยังไงก็ไม่จบโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าพูดเรื่องธุดงค์กันไปก็อาจจะมีคนคิดว่าเป็นของไม่จริง ก็มีหลายๆท่านคัดค้าน ว่าการปฏิบัติพระกรรมฐานเห็นเทวดาเห็นผีเห็นนรกเป็นของไม่จริง แต่ถ้าว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงทำก็ได้เยอะ แม้แต่เด็กเล็กๆก็ทำก็ได้มาก อันนี้เราก็ไม่เถียงกันทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า หลักสูตรกรรมฐานในพระพุทธศาสนามีอยู่สี่อย่าง คือหนึ่งสุขาวิปัสสโก ปฏิบัติแล้วได้ฌานได้สมาบัติแต่ไม่มีความเป็นทิพย์ไม่มีทิพย์จักขุญาณ ไม่สามารถเห็นผีเห็นนรกสวรรค์เห็นสวรรค์ได้ สำหรับท่านพวกนี้ ท่านปฏิบัติไปเท่าไรท่านก็ไม่มีโอกาสเห็นสวรรค์นรก ท่านก็เลยค้านพวกวิชาสามสำหรับพวกวิชาสามนี่มีทิพยญาณได้และระลึกชาติได้ เห็นสวรรค์เห็นนรกได้พวกอภิญญาหกเห็นได้ด้วยไปได้ด้วย ท่านก็เลยค้านเป็นของธรรมดา เพราะว่าการศึกษาของท่านแคบเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้บรรดาท่านพุทธบริษัทในขณะที่กำลังพูดอยู่นี่ ท่านนักพรตคือพระที่ปฏิบัติตนอยู่ใกล้ป่า เขาตอบว่าอยู่ใกล้ป่าหรืออยู่ในป่า ที่ได้ปัญญาสมาบัตินั้นมีมาก เวลานี้ยังมีมากแล้วเก่งด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เป็นพระไม่แก่พระแก่ก็มีไม่แก่ก็มีพระหนุ่มก็มี ท่านยังมีอยู่วิชาความรู้ที่อาตมานำมาพูดนี่ยังไม่ได้เสี้ยวของท่าน ท่านมีความรู้มีความสามารถมากกว่านี้มีอยู่ แต่ที่ท่านที่นำมาเล่าสู่กันฟังก็เพื่อให้ทราบว่าหลักสูตรในพุทธศาสนา มีทั้งสี่อย่างคือหนึ่งปฏิบัติแล้วไม่เห็นอะไร สองปฏิบัติแล้วเห็นได้ระลึกชาติได้ สามปฏิบัติแล้ว เห็นได้ระลึกชาติได้ไปก็ได้ปฏิบัติแล้วไปได้ด้วยเห็นได้ด้วยจะมีความฉลาดมากด้วย มีอยู่สี่อย่าง สำหรับตอนนี้ก็อยากของดเรื่องธุดงค์ ขอเดินทางกลับวัด หลังจากธุดงค์กับหลวงพ่อปานก็ดี และต่อจากนั้นไปหลวงพ่อปานก็ปล่อยเดี่ยวปล่อยไปตามลำพังอีกหลายปี ก็ไปกันตามอัธยาศัยเพราะว่าเคยมาแล้วหลวงพ่อปานแนะนำมาแล้วไปหลายหลายสถานที่ แต่การไปการธุดงค์คราวนั้นก็ไม่ได้เดินธุดงค์ เป็นแต่เพียงว่า ไปหาสถานที่ใดที่หนึ่งที่มีความสงบมีถ้ำเป็นที่อยู่ ก็อยู่กันอย่างสบายๆอย่างจิตสงบ หากินตามปกติตามที่เคยกล่าวมาแล้ว ทีนี้มาตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการเดินทางกลับวัด เมื่อกลับวัดในตอนนั้น ก็ปรากฏว่า สอบได้นักธรรมเอก เมื่อสอบได้นักธรรมเอกเสร็จก็เว้นจากการเว้นมา1 ปีเว้นการศึกษาเพราะเวลานั้นบ้านนอกจะไม่มีภาษาบาลี ที่วัดบ้านแพนมีการสอนภาษาบาลีเหมือนกันแต่ไม่ถึงปริญญา ก็เลยไม่ได้เรียน ก็มาขอกล่าวเรื่องสำคัญตอนหนึ่งตอนที่หลวงพ่อปานมรณภาพ หลักใหญ่สำคัญคือบูรพาจารย์ผู้มีความสำคัญก็คือหลวงพ่อปาน ท่านถึงการมรณะแต่ว่าก่อนที่จะมรณะบรรดาท่านพุทธบริษัท ก่อนหน้านั้นท่านป่วยมาก่อนแล้ว3 ปี คือเวลาผ่านไปแล้วป่วยแล้วก็หายไปเวลา3 ปี ขณะที่ป่วยคราวแรกท่านบอกว่าคราวนี้ฉันยังไม่ตาย เขานำไปรักษาที่บ้านหลวงพ่อทานทองวิจัยที่กรุงเทพ ท่านก็บอกว่าเวลานี้ฉันไม่ตายหรอก แล้วก็หายแล้วท่านก็บอกต่อไปว่าบอกหลวงพ่อวัดบ้านแพน ที่เป็นเพื่อนกัน ว่าอีก3 ปีผมตายแน่ พอถึงกำหนดกลับจากการธุดงค์ไม่นานนัก หลวงพ่อปานก็ป่วย เมื่อป่วยแล้วเขาก็พาไปรักษาที่บ้านหลวงพ่อทานทองวิจัยนำหมอมารักษาที่นั่น ไปอยู่ที่นั่นหลายวันเขาให้ทำทุกอย่างตามที่หมอเห็นชอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่หน้าท่านเบ้เบ้ก็คือว่าไข่ลวก เขาบอกกินไข่ลวกจะมีกำลังท่านก็ต้องฉันตามศรัทธาของเขา แต่เวลาฉันรู้สึกว่าทำหน้าเบ้เบ้แปลกๆแสดงว่าไม่ค่อยจะพอใจนักแต่ก็ไม่ฝืนใจใคร ในเมื่อเขามีศรัทธาก็ปฏิบัติตาม ทุกคนที่มีความเคารพในท่านก็มาเต็มบ้านหลวงประธานทองวิจัยทุกวัน และก็นำอาหารดีๆที่ว่าดีพิเศษราคาแพงมากๆมาถวาย ท่านก็ฉันไอ้คนป่วยในบรรดาท่านพุทธบริษัทจะฉันได้มากมายอะไร ก็ฉันโน่นบ้างฉันนี่บ้าง แต่ว่าสิ่งที่สนใจก็คือว่า ปลาสลิด ปลาสลิดแห้งปิ้งแห้งที่แห้งแล้วก็ปิ้งแล้วแบบเค็มอันนี้ท่านพอใจมากชอบฉันทุกวัน เห็นจะเป็นเพราะเนื้อปลาสลิดไม่แข็งมากเกินไปฟันของท่านไม่มี ตอนหลังนี่ไปอยู่บ้านหลวงพ่อทานได้พอสมควรแล้วก็บอกว่าจำเป็นต้องกลับวัด เพราะฉันทำอะไรผิดไว้จะต้องไปบวงสรวงขอขมาโทษเขา ก็เป็นอันว่านำเอาเรือต่อคือเรือบรรทุกข้าว มาให้ท่านนอนแล้วนำเรือยนต์ลากมาที่วัด พอมาถึงวัดพอขึ้นวัดเสร็จ อาตมาผู้พูดเองก็ไปบอกหลวงพ่อวัดบ้านแพน บอกว่าเวลานี้หลวงพ่อปานมาถึงที่วัดแล้วครับ หลวงพ่อวัดบ้านแพนก็บอกว่าคราวนี้ต่อลงได้ ถามว่าทำไมล่ะครับ ท่านก็เลยบอกว่าเขาบอกฉันไว้แล้วอีก3 ปีเขาจะตายปีนี้เป็นการครบปีที่3เขาต้องตายแน่ ก็ถามหลวงพ่อวัดบ้านแพนบอกว่าพระครูรัตนาภิรมย์ ถามว่าหลวงพ่อปานถ้าตายแล้วไปไหนท่านก็บอกว่าไปใช้ดุสิต เพราะว่าหลวงพ่อปานปรารถนาพุทธภูมิมีบารมีเข้มแข็งมาก หลังจากนั้นหลวงพ่อวัดบ้านแพนท่านก็มา ก็มีคนอื่น มีคนอื่น ก็มีความคิดว่าหลวงพ่อท่านอาจจะฟังอะไรไม่ค่อยได้ยินหลวงพ่อวัดบ้านแพน พ่อวัดบ้านแพนก็เห็นใจ ก็เลยเสกกระดาษม้วนเล็กๆวางไว้ที่ข้างหู ท่านบอกว่าถ้าอย่างนี้จะทำอะไรก็ได้ยินหมด ใครพูดอะไรก็ได้ยินหมด หลวงพ่อปานท่านก็นอนเฉยใครไปใครมาท่านก็พูดด้วย นอนลุกไม่ขึ้นแต่ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติ คล้ายๆกับคนไม่เป็นโรค ท่านวันรุ่งขึ้นท่านสั่งให้จัดเครื่องบวงสรวง ท่านบอกว่าฉันจะบวงสรวง เพราะว่าฉันทำอะไรผิดไว้จะต้องบวงสรวง วันรุ่งขึ้นทุกคนก็จัดเครื่องบวงสรวงตามพิธีกรรม ท่านก็บอกว่าเวลา10 โมงเช้าฉันจะบวงสรวง แต่ใครจะคุยอะไรกับฉันก็คุยซะก่อนนะท่านพูดแต่ตอนเช้า หลังจากบวงสรวงแล้วฉันจะไม่พูดอะไรทั้งหมด จนกว่าฉันจะตาย ท่านพูดเหมือนกับว่าคนยังไม่เป็นโรคพูดเป็นปกติแต่อาการลุกไม่ขึ้นแล้วนะ นอนเรื่อย พอถึงเวลา4 โมงเช้าท่านก็เริ่มบวงสรวง เสียงแจ่มใสมาก เหมือนกับคนไม่ป่วย พอบวงสรวงเสร็จ ท่านก็นอนหลับตา ตอนนี้ไม่คุยกับใครแล้วเงียบกริบ ในเมื่อท่านสั่งไว้ว่าฉันจะไม่คุยกับใครก็ไม่มีใครชวนคุยกับท่าน ก็เป็นการบังเอิญจริงๆมีอาจารย์เกี้ยว ซึ่งเป็นเพื่อนเก่ากัน พอรู้ข่าวว่าหลวงพ่อปานมาอาจารย์เกี้ยวน่ะสึกไปแล้ว แต่อาจารย์เกี้ยวนี่เห็นจะเป็นแต่นักเทศอย่างเดียวนักเทศเก่งมากแต่กรรมฐานคงไม่เก่ง มาถึงเข้าไปใกล้บอกท่านปานท่านปานพุทโธนะพุทโธนะท่าน ถ้าสะบัดหน้านิดหนึ่ง สะบัดหน้านิดหนึ่งแสดงว่าไม่ต้องการคำพูดนั้น เป็นว่าท่านอยู่ในฌาน แล้วก็ในช่วงนั้นมีพระครูอุดมสมาจารย์วัดน้ำเต้า หรือว่าที่เรียกกันว่าพระครูสัง นั่งสมาธิอยู่ปลายเท้าติดข้างฝานั่งเพียงฝาเข้าสมาธิ ตามหลวงพ่อปาน เข้าใจว่าจะทำอย่างพระอานนท์ และพระอนุรุต พระอนุรุตเวลาที่พระเจ้านิพพานพระอนุรุตเข้าฌานตาม พวกเราก็ถามกันว่าเวลานี้หลวงพ่อตายแล้วหรือยัง เพราะว่ามีการสงบมากร่างกายไม่ไหวไม่จริงไม่กระดุกกระดิก ก็เป็นว่าพระครูสังก็ลืมตาขึ้นมาบอกว่ายังไม่ตายยังไม่ไปไหน เวลานี้ยังทรงอารมณ์อยู่ในฌานสี่ และจิตกำลังมีความสุขมีความเบิกบาน เพราะมีเทวดามีนางฟ้ามีพระพรหมมีพระอริยเจ้าห้อมล้อม เต็มในอากาศ จิตใจของท่านเวลานี้ไม่ได้อยู่ที่ร่างกายและจิตใจส่งไปที่เทวดานางฟ้าพรหมและพระอริยเจ้า ตอนนี้ทางร่างกายไม่มีความรู้สึกพวกเราอย่าคุยกันเลยไม่เกิดประโยชน์ หลังจากนั้นมาตอนเย็นอาตมาเองกับเพื่อนพระอีกสามองค์ด้วยกันก็ไปจับมือ จับชีพจรเวลาใกล้6 โมงถ้าว่า6 โมงท่านจะตาย จับชีพจรก็เป็นไปตามปกติเชีพจรมือชีพจรช้าเท้า ทั้งสองข้างคนละอันคนละข้าง เต้นปกติเหมือนกับคนธรรมดา แต่ถ้าว่าเบา แต่ว่าถึงเวลา6 โมงเป้งนาฬิกาตีเป้งเดียว ท่านลืมตาแป๊บแล้วก็หลับตา ชีพจรดับพร้อมกัน แต่ว่าก่อนที่ชีพจรจะดับประมาณ3 นาที ท่านลืมตาขึ้นมาท่านบอกว่าถามว่าใครบอกผมครับ ท่านถามว่าลิงดำใช่ไหมบอกว่าใช่ครับ เวลานั้นก็ยังมีพระมีอาวุโสน้อย บอกเธอจึงบอกพระบอกญาติโยมด้วยนะว่าถ้าว่าหลวงพ่อลาแล้วนะ และท่านก็บอกว่าโบสถ์วัดเสาธงที่หลวงพ่อสร้างไว้ยังไม่เสร็จ ช่วยสร้างให้เสร็จด้วยนะก็เลยกราบเรียนนะบอกว่าผมเป็นพระมีอายุน้อย เขาอาจจะไม่ศรัทธาถ้าเขาขอร้องผมจะช่วยแต่เขาไม่ขอร้องผมไม่ช่วยท่านก็พยักหน้า และถามว่าถ้าเวลานี้หลวงพ่อใกล้จะไปแล้วถ้าพระสงฆ์ต้องการจะสงเคราะห์จะทำยังไง ท่านบอกว่าถ้าพระสงฆ์ก็ดีญาติโยมก็ดีต้องการสงเคราะห์ให้สวดอิติปิโสก็แล้วกัน ก็เลยบอกกับบรรดาพระทั้งหลายบอกว่าหลวงพ่อปานต้องการอิติปิโส พระก็สวดโยมก็สวดพร้อมกัน เมื่อถึงเวลา6 โมงเป้งพอดีท่านลืมตาแล้วก็หลับ ชีพจรดับทันที พระครูดมสมาจารย์ก็ลืมตาบอกว่าหลวงพ่อไปแล้วสวยงามมาก มีขบวนแห่มีรถด้วย ตอนนี้ตอนที่หลวงพ่อปานตายก็มีเรื่องอัศจรรย์ ขอโทษขอเล่าย้อนไปนิดหนึ่ง ก่อนหน้าที่ท่านจะตาย1 วันท่านบอกว่าเวลานี้ฉันมีหนี้อยู่ 4,000 บาท แล้วก็พระเครื่องที่ท่านจะทำแจกเวลานี้ข้างนอกเนี่ยหมดแล้ว ฉันเก็บไว้ในหีบเหล็ก ในห้องใน2 ลูก จำนวน 4,000 องค์ ถ้าใครเขายังรับก็ขอให้เขาทำบุญ1 บาทนะองค์ละ1 บาทเป็นเงิน 4,000 บาทพอดีชำระหนี้เขา ก็รับคำว่าจะปฏิบัติตามนั้น ก็เป็นอันว่าพระเครื่องหลวงพ่อปานเวลานี้ถ้ามีที่ไหนบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ก็โปรดทราบว่าถ้าเขามีมากๆอย่าก็จงอย่าเรียกว่าเป็นพระปลอม อาจจะเป็นพระทำขึ้นมารุ่นใหม่รุ่นเก่าแล้วไม่มีเหลือแล้ว ขอยืนยัน ถ้าเขามีก็ไม่มีใครเขาขายกัน พระหลวงพ่อปานเป็นเครื่องสังเกตได้อยู่อย่างหนึ่งคือว่าถ้าจับ แมลงป่องและตะขาบมากัด เอาพระจุ่มน้ำเข้าเอาหลังแปะเข้ากับที่ที่ถูกกัดจะเป็นงูร้ายก็ได้ วันเดียวเดียวพระจะเริ่มดูดดูดแล้วก็ไม่ยอมหลุด ไม่ต้องอะไรผูกจะไม่ยอมหลุดผูกกับแขนยกแขนยกขาอะไรได้ทั้งหมดพระไม่หลุดแต่พิษหมดจะหลุด แล้วก็ประการในสองถ้าเป็นพระหลวงพ่อปานจริง ให้อาราธนาตามรูปอะไรหนุมานและครุฑก็ตาม ว่าอิทธิฤทธิพุทธนิมิตังโคเดชะเดจังโคเดเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะเอานี่เถิด เพียงเท่านี้แล้วก็ใส่ในน้ำจะมีเสียงร้องร้องจิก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  อย่างนี้เป็นพระหลวงพ่อปานแท้ ถ้าทดลองอย่างนี้ไม่มีเสียงตามนี้ไม่ใช่พระหลวงพ่อปาน เพราะว่าเวลานี้ก็มีคนบางท่านเมื่อเร็วๆนี้ไม่กี่วันมานี้ เมื่อต้นเดือน มกราคมอาตมาไปที่ซอยสายลม มีท่านพลตำรวจโทสมศักดิ์สืบสงวน อดีตแพทย์ใหญ่กรมตำรวจและเป็นประธานมูลนิธิ หลวงพ่อปานพระมหาวีระทวโร มาบอกว่ามีคนมีพระหลวงพ่อปาน300หรือ400องค์ก็ไม่ทราบ จะให้มาแจกตั้งราคาองค์ละ 3,000 บาท แต่ขอกลับไปครึ่งหนึ่ง อาตมาก็บอกว่าไม่ต้องแล้ว พระหลวงพ่อปานหมดตั้งแต่สมัยอาตมาแจกเองแล้ว พระ 4,000 องค์ไม่ทันเสร็จงานก็หมด และจะมีใครสามารถมากักตุนได้ถึงเวลานี้ตั้งหลายร้อยองค์ก็เชื่อก็ไม่ได้ แต่ว่าถ้าจะเป็นของจริงก็ได้อารัธนาตามที่กล่าวมาแล้ว ถ้ามีเสียงร้องได้จริง ก็เป็นพระหลวงพ่อปานจริง ถ้าถูกงูกัดตะขาบกัดแมลงป่องก็ป่องกัดต่อยก็ตาม ชุบน้ำเอาหลังแปะ พอเดี๋ยวเดียวพระจะโดดติดกับเนื้อโดยยกแขนขึ้นมาสลัดก็ไม่หลุดอย่างนี้เป็นพระหลวงพ่อปานแท้นี่เป็นเครื่องพิสูจน์พระหลวงพ่อปาน แต่นี้เมื่อคราวหลวงพ่อปานตาย ก็มีเรื่องอัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งที่คนชอบลือกันแต่เป็นของจริง คือมีเต่าขนาดใหญ่ ซึ่งหลวงพ่อปานมาปล่อยที่จังหวัดสิงห์บุรี แต่ความจริงไม่ใช่หลวงพ่อปานปล่อยมีคนที่เขามากับหลวงพ่อปานเขาเห็นว่าเต่าตัวนี้กำลังจะถูกฆ่ามีคนนำไปจะแกง เขาก็ซื้อแล้วเขาก็เขียนชื่อเขาติดหน้าอก ก็เป็นการมาเอิญอย่างยิ่งปลาเต่าตัวนั้นไปกับกองทวะ ผักยวา พอถึงหน้าวัดกองทวะผักยวาแปะเข้าที่หน้าวัดเต่าก็ขึ้นบันได คลานขึ้นบันไดขึ้นมาแล้วก็เดินมาตามถนน เดินเข้ามาหาศาลาที่เขาตั้งศพหลวงพ่อปาน แต่บันไดนี้เธอขึ้นไม่ได้เพราะสูงมากคนก็จับยกขึ้นมาวางข้างบนศาลา แล้วเธอก็คลานไปนอนอยู่ใต้ศพ มีชื่อเป็นเจ้าของที่ตลาดบ้านแผนอาตมาก็จำชื่อไม่ได้ที่หน้าอก แล้วก็มีนกแปลกๆมาจับเวลาที่ยาคุณศรี สุธรรมมุนีเจ้าหน้าจังหวัดเวลานั้น ตอนหลังท่านเป็นสมเด็จพุทธาจารย์วัดมหาธาตุเมื่อมรณภาพมาเร็วๆนี้เป็นเจ้าหน้าจังหวัด ท่านไปเทศตอนกลางวันก็คล้ายๆกับมีไข่แสง เอาไปฉายที่เพดานหมุนไปวนมาวนมาวนไปจนกว่าจะเทศจบ มาดูแล้วก็ไม่มีใครถือไฟฉายไม่มีใครถือกระจก ก็แสดงว่าท่านแสดงให้ปรากฏว่าท่านมาแล้ว นี่เล่าสู่กันฟัง หลังจากนั้นแล้วเขาก็เก็บศพหลวงพ่อปานไว้ที่กุฏิ ตามประเพณียินนิยมเมื่อถึงเวลาเผาศพ ก็มีพระจำนวนมากไปคนจำนวนมากไปพระไปมากคนไปมาก ข้าวหุง16กระทะนี่ไม่ทันคนกิน คนมากขนาดนั้นเวลานั้นต้องหุงข้าวกระทะเตาแก๊สมันไม่มี ก็รวมความว่าเผาศพหลวงพ่อปานเสร็จขอเล่าลัดๆนะ ก็เผาก็เป็นวิธีขับเผาแบบธรรมดาธรรมดาแต่ถ้าว่า สำหรับศพ ก็มีคนบอกว่าอาจจะมีคนมาแย่งศพ เวลานั้นเจ้าคุณมงคลเทพมุนีต่อมาเป็นเจ้าคุณมหาโพธิวงศาจารย์วัดนงคาราม ท่านไปเต้งคอยพระตั้งเป็นสองแถวจากศาลาลงมาแล้วก็ยืนล้อมเมรุ ขบวนที่นำไปวนเมรุก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดพญาสรเสนีพญาประเสริฐสงคราม แล้วก็ไม่กี่คนนักนำศพ นอกนั้นพระยืนอยู่รอบๆและคนยืนอยู่รอบๆเมื่อเผาศพเสร็จถือว่าเป็นการเสร็จพิธี ที่ต้องขออภัยบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เล่าย่อๆเท่านี้ก็เพราะว่า ถ้าเยินเยอะเกินไปก็จะเป็นที่รำคาญ หลังจากหลวงพ่อปานมรณภาพแล้วอาตมาก็ยังอยู่ที่วัดบรรโคอีก1 ปีตอนนั้นหลวงพ่อเล็กเกสโลเป็นเจ้าอาวาส เมื่อหลวงพ่อปานมรณภาพแล้ววัดเหงาหงอยมาก เงียบสงัดคนไปคนมาน้อยเต็มที อาตมาเมื่อได้นักธรรมเอกแล้วก็ว่างอยู่1 ปีไม่รู้จะไปไหน แต่ว่าถึงเวลาธุดงค์ก็ไปธุดงค์ ตอนนี้ในเมื่อว่างจากหลวงพ่อปานไม่ต้องปฏิบัติหลวงพ่อปานก็ไปทางวัดต่างๆไปดูปฏิปทาของวัดต่างๆบรรดาท่านพุทธบริษัท วัดแต่ละวัดที่มีปฏิปทาคล้ายคลึงกัน นั่นคือเจ้าอาวาสท่านก็เป็นเจ้าอาวาส ลูกวัดก็เป็นลูกวัดธรรมดาธรรมดา หน้าที่ที่จะทำก็คือหนึ่ง ท่องหนังสือสวดมนต์ เมื่อท่องหนังสือสวดมนต์ได้แล้วก็หมดพิธีกรรมและประการที่สองเจ้าวาดส่วนใหญ่แต่บางวัดนะบางวัดก็ไม่มี ชอบเล่นหมากรุก แล้วก็มีบางวัดมีพระเรียนนักธรรม แล้วก็มีหลายๆวัดไม่มีพระเรียนนักธรรม ก็รู้สึกสลดใจในปฏิปทาของพระก็มีความรู้สึกว่าเราอยู่กับหลวงพ่อปานปฏิปทาแบบนี้ไม่มี แต่เวลานี้พระปฏิบัติกันอย่างนี้หลายๆวัด พระพุทธศาสนาจะมีความเจริญรุ่งเรืองได้ยังไงแต่ก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราจะพูด เอาแต่เพียงแค่นึก เมื่อนึกได้เพียงแค่นี้ ก็กลับมาวัด จะไปวัดไหนก็มีสภาพเหมือนกันแต่วัดที่เจริญกรรมฐานก็มีวัดหนึ่ง คือวัดของพระครูอุดมสมาจารย์ แต่นั่นตัวท่านเองท่านเจริญกรรมฐานแต่ลูกศิษย์ก็ไม่ค่อยเอาฐานเหมือนกัน ในเมื่อหลวงพ่อปานตายแล้วอาตมาก็ไปหาหลวงพ่อจงบ่อยๆเพราะถือเป็นครูบาอาจารย์ พ่อจงก็สอนวิชาความรู้ที่ท่านสามารถปฏิบัติได้เอาก็เรื่องปฏิบัติ สอนความรู้พิเศษให้มากพอสมควร เท่าที่จะนำมาได้ ถ้าต่อมาในคราวหนึ่ง ไปวัด ก็เรียกว่าวัดใหญ่ ในคลองคุณพระไปด้วยกัน อาตมาก็นำรูปหล่อหลวงพ่อปานไปหลวงพ่อจงก็ไปเขานิมนต์ไปด้วย พ่อจงมีหน้าที่ลงหน้าทองเอาทองปิดหน้าแล้วก็เป่า ถ้ามีคนคนหนึ่ง เขาให้อาตมาลงกระหม่อมเขาบอกลงไม่ได้หลวงพ่อจงอยู่ตรงนี้ ท่านเป็นครูบาอาจารย์ หลวงพ่อจงดีกว่าฉันมากหลวงพ่อจงหันมาบอกลงเถอะลงเถอะลงได้ ก็เลยเขียนเอาดินสอเขียนที่ศีรษะเขาแล้วก็เป่าด้วยนะโมทายะ เพียงเท่านั้นคนนั้นเดินหัวเอียงไปเลย ในความจริงนั้นไม่ใช่อานุภาพของอาตมาเป็นอานุภาพของหลวงพ่อจง พอตื่นขึ้นมาตอนเช้ามืด หลวงพ่อจงก็มายืนข้างๆท่านถามว่าตื่นแล้วหรือบอกตื่นแล้วครับ ท่านถามว่าจะเรียนอะไรบ้าง คาถาอาคมต่างๆยันต่างๆมีเยอะ ต้องการอะไรบ้างท่านก็ทำให้ดูเขียนให้ดูว่าคาถาให้ดู หลายอย่าง ทำอย่างนี้กันอย่างนี้ทำอย่างโน้นกันอย่างโน้น เมื่อพิจารณาแล้วเราต้องท่องคาถากันเกือบแย่ก็เลยถามนะว่าหลวงพ่อครับ เท่าที่หลวงพ่อใช้หลวงพ่อใช้คาถาบทไหนใช้ทุกบทที่บอกมาหรือเปล่า ท่านก็บอกว่าเปล่า ฉันใช้บทเดียวบทที่พระอินทร์บอกฉัน ก็เลยกลับเรียนว่าถ้าอย่างนั้นก็ผมก็ขอเรียนบทที่พระอินทร์บอกได้ไหมท่านบอกว่าได้ก็ขอเรียนจากท่าน ท่านบอกทำอะไรก็ได้ทุกอย่างให้นึกถึงพระอินทร์ก็แล้วกัน ก็เป็นว่าได้คาถาจากท่านสำหรับเวลานี้เวลาเหลืออีกประมาณสัก4 นาทีเศษ ก็ขอเล่าย้อนไปถึงวัดใหญ่ วัดใหญ่ท่านไปอยู่หลายวัน7 วัน ตอนคืนเวลาประมาณตี 2อาตมาก็ลุกจากที่ไปส้วม ส้วมก็อยู่ไกลไฟฟ้าเขาสว่างมีเพราะมีงานวัด มีงานผูกโบสถ์ มาเดินกลับมาผ่านกุฏิหลังใหม่เอี่ยมซึ่งไม่มีพระอยู่ แต่ว่าได้ยินเสียงผู้หญิงคราง เหมือนก็ถูกทรมาน จึงเดินย้อนเข้าไปดูที่ประตูเห็นประตูใส่กุญแจถ้าเสียงก็เงียบ พอเดินห่างออกมาอีกก็ได้ยินเสียงผู้หญิงครางอีก เดินย้อนกลับไปอีกก็เสียงเงียบ เดินออกมาอีกครั้งหนึ่งห่างเท่านั้น 3-4 วาก็เสียงผู้หญิงคราง จึงนึกในใจสงสัยก็ดูไปดูด้านหลังกุฏิเห็นหน้าต่างเปิด ก็เลยไม้ผ้าต่างไต่ขึ้นไปดูไม่เห็นมีอะไรในนั้นมีไฟฟ้าสว่าง มีผูกมีปอผูกมีปออยู่ 2-3 ผูกกุฏิก็รก เลยกลับมา พอกลับมาพอขึ้นไปนอนเข้าถึงที่นอนใกล้ๆหลวงพ่อจงพ่อจงก็ลุกจากที่พ่อจงถามว่าเจอนักเลงดีแล้วหรือ ความจริงอยู่ไกลกันประมาณสัก200 เมตร ท่านพ่อจงท่านบอกว่าเสียงผู้หญิงไม่ใช่เสียงใครเสียงนางไม้ กุฏินั่นเขาบอกว่าผีดุคือมีนางไม้แต่ความจริงทำไมนางไม้นั้นไม่ได้ดุ คนเกรงนางไม้ไปเองหานางไม้ดุ นางไม้เขาแสดงอานุภาพให้ปรากฏ ก็ถามว่าหลวงพ่อทำยังไงเธอจะสงบท่านบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของเรา เป็นหน้าที่ของเจ้าว่าถ้าเจ้าว่าเขาไม่ขอร้อง ก็ห้ามบอกเขานะ เขาไม่ขอร้องเราทำไม่ได้ แต่ว่าถ้าเจ้าวาดมีความฉลาดวัดนี้จะรวย เพราะนางไม้นี่จะให้คุณ แต่ในเมื่อเขาไม่รู้จักนางไม้เธอก็ไม่ช่วยในเมื่อไม่ขอร้องเขา ก็ถามว่าที่เขาครางให้ผมได้ยินเขามีความหมายเป็นยังไงเขาก็เลยบอกว่า เขารู้ว่าเธอไม่กลัว ก็ลองใจดูว่าเธอจะกลัวหรือไม่กลัว หลังจากนั้นก็พากันกลับวัดบรรดาท่านพุทธบริษัท เมื่อกลับวัดแล้วก็ไม่มีอะไร ก็นั่งนั่งนอนนอน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าไม่มีงานจะทำ เพราะปานตายแล้วเงินก็ไม่ค่อยจะเข้าวัด งานจะทำมันก็ไม่มี นั่งมั่งนอนมั่งภาวนาไปบ้างเดินเล่นไปคุยกับเพื่อนบ้างเป็นของธรรมดาธรรมดาเป็นพระว่างๆพระส่วนใหญ่เขาก็ว่างๆกันทั้งหมด ก็ปรากฏว่าวันหนึ่งคุณหลวงวรเวชกำจรซึ่งเป็นน้าชาย ไปจากจังหวัดธนบุรี ท่านเห็นว่างท่านก็เลยบอกว่าเวลานี้ที่วัดช่างเหล็ก เจ้าคุณ มงคลเทพมุนีมาจะมาตั้งโรงเรียนภาษาบาลีที่นั่น ให้ไปเรียนภาษาบาลี ก็นึกในใจว่าดีแล้วอยากจะเรียนภาษาบาลีมานานแต่ไม่มีโอกาส เพราะว่าเห็นว่าพระกรุงเทพท่านขึ้นมาทีไรคนเขายกย่องสรรเสริญมีความเคารพนับถือมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งแต่พระมาจากกรุงเทพเขาเรียกว่าพระดี พระบ้านนอกเขาเรียกว่าพระเลว เคยไปฉันในที่แห่งหนึ่งเขาบอกว่าเขาพายกเขานิมนต์เขาพูดดังๆบอกพระดีมาทางนี้พระเลวมาทางนี้ ก็เอาเป็นว่าอาตมาก็ตัดสินใจว่าจะต้องไปกรุงเทพไปเรียนภาษาบาลี ถ้าอยากจะรู้ความเป็นมาของพระในกรุงเทพว่าเนื้อแท้ความเป็นจริงเมื่อเวลาที่ท่านอยู่กรุงเทพ ท่านมีสภาพเป็นอย่างไรอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ท่านญาณบอกเวลาปรากฏแล้วขอหยุดก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี